สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้พ่อกับเฒ่าราวเขยส่วย channel คือเก่าครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับผมตำบักหุ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผมพี่น้องมากับอ่าน้องมะลิ <laughs> น้องมะลิอยากมากินน้ำมาสั่นพี่น้องอ่าอันนี้ตำบักหุ่งฝีมือเฒ่าราวครับพี่น้องนี่จิ้มมังกรคำเนาะ อืม
อร่อย
ใส่กับปิ่งปลาครับพี่น้องปิ่งปลาไอปลาขาวปลากระแยงเนี่ยพี่น้องปลาขาวกับปลากระแยงปลา
ทำไม
ขาวกับปลากระแยงเนาะปลากระแยงวันเถาะโอ้ยเนี่ยปลาขาวพี่น้องอันนี้ปลากระแยงเบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่นี่ผักชีน้ำปุ้ยเถายะเลยเถาเล่าอย่างแบบพอดีพองามพี่น้องบ่เอาไหมแห้งนะนี่อันนี้อันนี้เท้ายาวเอ้ยเท้าเล่าเท้าเล่าเอ้ยเท้ายาวบนนะอันนี้เท้าเล่าย่างเล็กปิ่งเนี่ยพี่น้องเล็กปิ่งแล้วที่นี่เท้าเล่าเอามาเสียบเอานะพี่น้องเออมาเสียบเอามาพี่น้องมาผักกะผักกาดครับพี่น้องผักอันกระถินมะเขือเทศครับพี่น้องกับผักบุ้งจะคุยด้วยเนี่ยมักทั่วพี่น้องมามาครับพี่น้องสู่ขุสู่กันน้ำกันครับผมกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาบ้านเฮาครับผมกำลังสีสาหาม่วงครับมื้อนี้อ่ามีตำบักฮุงกับปิ้งปลามาสู่พี่น้องเบิ่งครับผมมีสู่พี่น้องกินครับผมเดี๋ยวว่างๆคันพี่น้องเอ่ออยากมากินน้ำเท้าอ่ะเชิญได้เลยครับผมเชิญได้เลยครับผมเดี๋ยว
อร่อย กินได้ไง
อันนี้ก็เป็นปลาเขาบ้านทะเล่าเองครับผมหน้าหน้าพ่อเฒ่าทะเล่าเองอ่ะกำลังสีสาหาโมงครับพี่น้องมาพี่น้องสิบแสนน้ำกันของแท้พี่น้องเลยติบเขาหน่อย <laughs> พี่น้อง ติบเขาหน่อยแต่ว่าหน่อยบ่ธรรมดาพี่น้องจุจุจุแห้งวันเถอะ
อืม
มาดพี่น้องน้องมะลิจะไม่กินข้าวเหนียวนำว่าซั่นพอดีตะล่าหนึ่งไว้อ่าฮ้อนๆเพิ่นเพิ่นหอมนะคือลงลงลงมากินน้ำเพิ่นว่าโอ้ยบ่ถือบ่ผิดก็ขออภัยในเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าเล่าแบบไปทางสวยหลายโพดนะอ่าทุกคลิปถ้าเล่าสิเว้าจังซี่ตลอดนะเพราะว่าถ้าเล่าเว้าเล่าบ่สัตว์นะครับพี่น้องอ่าจริงๆก็เป็นคนอุบลครับผมคนอุบลแต่ว่าอ่ามาอยู่สุรินทร์โดนแล้วครับผมอ่ามาอยู่สุรินทร์โดนแล้วอันนี้ก็ข้าวเหนียวมาน้องมะลิมาจะแส่น้ำกันมาเอาลุยนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้น้องมะลิกินข้าวเหนียวครับผมน้องมะลิบ่เคยกินข้าวเหนียวอ่าโดนๆเที่ยนึงเพราะว่าพอเป็นคนอีสานครับผมเป็นคนอีสานมานี่ก็กินแต่ข้าวเจ้าได้อพี่น้องข้าวเจ้าหอมหอมข้าวหอมมะลิสุรินทร์ครับพี่น้องอ่านี่ข้าวฮ้อนๆพี่น้องอ่ะลุยลุยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวไว้ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะมาเดี๋ยวใส่น้ำกันครับผมอุ้ยพี่น้องเอ้ยมามา
ข้าวเหนียวเหรอ
อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ทำไมมันเป็นข้าวเจ้า
น้องมะลิเพิ่นก็สิเว้าอีสานบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องสิเว้าแต่ภาษากลางเนาะไทยกับอันภาษาส่วยครับผมเอ่อมาใส่น้ำกันครับพี่น้อง
โอ้โหคือคือใครดี
นี่พี่น้องเอ้ยอืม อืม อืมลุยลุยลุย อืม อืมคุยได้ลูก อืม บานนี้ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ไหนปิ้งไปดุกนะ แอะแอะกระดุกบ่ กระสกันเยอะ
อืม
อืม นี่ เออคุยเลยปั้นก่อนสิลูก เออ อ่ะอันนี้ เออปลา นี่ปั้นแบบนี้ก่อนลูกนี่ปั้นอย่างนี้ นี่ อืม คุย คุยคือนกเนี่ย นี่ อืม อืม ครับครับ อืม บรรยากาศตรงไร่ตรงนาโอ้ยกินยังกระแสบนะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องจะทำกัน โอ้ยจำน้ำกันพี่น้องเลยสวัสดี โอ้ย อืม อืมใช่เลย คุยคำใหญ่เลยนะ คำใหญ่เลย นี่เลย ข้าวเหนียวฮ้อนเนาะ อืม ปลาปลาพี่น้อง ปลาดุก คุยกันจะปั่นข้าวเหนียวทีหลังเนาะ อืม บ่อยากคุยคำใหญ่หน้าหยานเบิดนี่จากน้องพอดี อืม เป็นไรกันเนี่ย อร่อยอะแก บัวปากแท้
อร่อย
จริง
อร่อย
จริงอร่อย อร่อย จำน้ำ อืม
อืม ไม่เคยมากินแบบนี้เลย
อืม ผักพี่น้องผักอยู่ สวน เฒ่าเองครับพี่น้อง พอเฒ่าเพิ่นปลูกไว้พอเฒ่าเพิ่นก็ชอบปลูกผักปลูกอันนี้มะเขือมะแข้งนะพี่น้องได้คือกันเนี่ย งามงาม เวลาหญ้าขึ้นแล้วก็เอาหญ้านะ เขาทายอยู่ เนี่ยผักบุ้งก็เก็บมาจากสวนพี่น้อง อืม อืม
แต่มันก็ขึ้นสักแล้ว
อืม
ปลาดุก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 
อืม อืมเดี๋ยว
เอาของพ่อพี่
อืมอืม อืม
มีก้าง
ปลากระแยงพี่น้อง เบิ่งไข่มัน โอ้ย มามาพี่น้องมาแซ่บกันครับผม โอ้ย บรรยากาศ เมื่อกี้ ได้ยินปลาบอนทั้งบุญแม่พี่น้อง พัวหลดบ้าดตัว ว่ามือ เรามืออื่นสิใส่เบ็ดบ่ซะเนาะ
ใครบ่ถือดอก
อืม อืม พระเจ้าเพิ่นขี่รถพามาเคยยิ้มเพื่อนเด้อ พากันมาหยังน้อมาสิบายแล้ว อ่ะ โอ้ปลากระแยงปลากระแยงหน่อยพี่น้องนี่
<laughs>
นี่แหละของแสบ เนี่ยใส่จริงเลยพี่น้อง เฮ้ย มาพี่น้องมา อืม อืม แอมนี่ อืม น้องมะลิจิตามมาแต่ เวลาแกอยากมันอันโน จั่วลงห้องอาจารย์นะป่ะพี่น้อง อืม อืม โอ้ยลืมผักบุ้งเลยพี่น้องเอ้ยตั้งรออยู่บ้านนี่ ม่วน เอ้ย
อืม
<coughs> ตัว จนพริกพริกเผ็ดเติบเยอะพี่น้องจนแหกคอวันเถอะ อืม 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 อ่ะคุย อืม มาพี่น้องมา คำยังไง อืม อืม นี่ใส่ข้าวเหนียวพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังทาราจี หุงข้าวเจ้าหอมมะลิหอมๆมาสู่พี่น้องเบิ่งครับผม ใส่กับ ยังกินไปทันออกครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง กดติดตามและกด subscribe ไว้ด้วยครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทาราจีมาถ่ายทอดอ่ากับเรื่องอาหารอีสานบ้านเฮาครับผมสู่พี่น้องเบิ่ง นะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้เฒ่าราวเขยส่วย channel นำเด้อครับผม อ่ะ เฒ่าราวก็ ขอบคุณพี่น้อง ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมเฒ่าราวมาตลอดครับผม และให้กำลังใจมาตลอดคอมเมนต์ที่น่ารักตลอดครับผม นะเฒ่าราวก็มีตำหุงกับปิ้งปลาครับพี่น้องวันนี้มาสู่พี่น้องครับผม มามาพี่น้องมา แซ่บกันครับผม อืมเผ็ดเดี๋ยวพี่น้อง อืม ขั้นพี่น้อง บ้านเฮาเคยยืนเขาอยู่ให้อยู่หน้าเนาะ ขออนุญาตบอกเลยเด้อพี่น้องกินไปน้ำบอกไปน้ำน่ะ เพราะว่าบรรยากาศบ้านนอกหรือกินอยู่เถียงนามันก็สิแบบว่า ต่างกันกับกินอยู่บ้านนะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่า ขั้นแม่นพี่น้องก็คอมเมนต์มาสู่ทาราฟังกันเด้อครับผม <laughs> เพราะว่าทาราหูซึกแบบนั้นนะครับว่าบางครั้งกินอยู่บ้านมันก็สิเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าไม่กินอยู่ไฮ่อยู่นามันก็สิเป็นอีกแบบนึงรสชาติมันสิเด็ดกว่ากันอีก เออ มากินแบบมันจะได้แบบโอ้บรรยากาศดีเนาะอย่างสีนะพี่น้อง อืม อืม ตำ ตำเลย เบะ โอ้ย อืม แต่ลากอะ ล้วนกินทีนึงคือกันครับพี่น้องข้าวเหนียวเพราะว่าอยู่ที่นี่กินแต่ข้าวเจ้าครับพี่น้องก็คือข้างหลังนี่แหละ ข้าวหอมมะลิใหม่ครับผมข้าวหอม <laughs> ข้าวหอมมะลิครับผม ไม่ได้หมายมาเพราะว่า ตาเล่าอะเคย ไอ้ ขายเขาคือกันครับพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ ลุงเลครับผม <coughs> ขออภัยครับผม กินไปน้ำบอกไปน้ำกะ มีสะดุดแหน่จังหน่อยนะพี่น้อง <laughs> อืม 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 โอ้ยมักแห้งเถอะพี่น้องเอ้ยตำหง อืม เอ้ยกินไปดูอยู่ซื่ออยู่บ้าน อืม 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 ปลาอืม อืม อืมปั้น เดี๋ยวคุยก่อน ตกตกเอาก็ได้ลูก <laughs> อ่ะเกย แม่นลาครับพี่น้องเอ้ยบางที ฟังเรา บ่ค่อยเป็นมันเถอะ ถ้าเราไม่อยู่นี่ก็ว่าจะซวยครับผม <laughs> โอ้ย แบบครับ อืมเนาะ อืม อืม อัน ตอนแรกครับ ผมยาวเลยครับพี่น้องคือ บ่ท่านอัน กล้าไปนะครับพี่น้องก็คือปล่อยให้มันอยู่สีเดือนนะแต่เราก็อยากตัดผมสั้นอยู่เพราะว่า มันจังไดล่ะ มันหุ่นหวยไหมพี่น้อง มันหวย ก็เลย เดี๋ยวฝากไปเถอะช่วงนี้มันก็ยัง อันนี้เนาะ ตอนแรกมันก็คือจังเงียบๆบัดนึงแต่ว่าก็บ่กล้าไปคือเก่าครับแม่กับตอนแรกก็ปล่อยไปจังซี่เลยครับพี่น้องบ่ได้ ตั้งใจให้มันเป็นจังซี่ดอก เพราะว่า เป็นตะยานพลนะพี่น้องอ่ะเอาตรงๆเลย บางที อยู่ให้อยู่หน้าซื่อๆดีกว่าจังซี่นะพี่น้อง อืม ก็เลยไม่ทันไปมันก็ย่างสีเด้อพี่น้องไอ้บังหน้าทะลักตัดออกเลยจังซี่นะตัดเอง
อืม
อืม อืมครับ ตอนแรก ถามกันเลยพี่น้องว่า น้องมะลิ จะกินกับพ่อไหม บอก กินไม่ได้พี่น้อง <laughs> แต่ยังตรงเลยกินเลย ต้องใส่นิ้วเขาบ่เนาะ อ่ะ มามาครับพี่น้องมา อืม อืมจะเข้า อืม ปลาดุกเอ๊ะอย่างเงี้ย อืม โอ้สุดยอดพี่น้อง สับเนาะ อืม อืม คุยเลยคุยคำใหญ่ๆ อืมเอาเปล่า สุดยอด อืม ข้าจะไฟอะไรพี่น้องเอ้ย ผักยังเต็มอยู่บ้านนี่มามาพี่น้อง อ่านนี่หมดละ อืม อืม บอกไปแล้วมึงจีเลยพี่น้องบอกไปนำจีไปนำ ขออภัยครับผม โอ้ยคุยพี่น้องเลย อืม เนื้อปลากระแยงเนี่ยรู้จักไหมปลากระแยง นี่ไง พี่น้อง ปลากระแยงรู้จักว่ากัน เดี๋ยว นี่คือปลากระแยง ปลากระแยงมันจะลายๆแบบนี้ ตอนที่พ่อไปบงเลย <coughs> ขอให้พี่น้องครับผม กุยไปน้ำ กินไปน้ำมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ <laughs> คือแล้วคือแล้วพี่น้องมา ปลาปลากระแยงคุยกับตำหง อืม
เปรี้ยว เปรี้ยว <laughs>
อืม อืม แปนเดือดเตอเลยพี่น้องเอ้ยบาน บ่ยั่งเลย น้องไม่ได้กินเบิดแล้ว <laughs> คุยอู้ อืม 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 ทำน้ำโอ้ย อืมอันนี้ มิดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยครับผม แต่ว่ามันก็ ยังแจ่มอยู่เนาะ อิ่มยัง ยังจัดไป ยังบ่อิ่มพี่น้อง แสบเด้วันนี้ มามาพี่น้องมา อืม อืมปลา อืม อืมขุย โอ้ อืม อืม เข้ากันกับเนื้อปลาครับพี่น้องเลย
อ๋อ
ปลาดุก ปลาดุกตัวนี้มันเนาะ มันในสาหร่ายอย่างรู้ ฟดโอกโอกเลยครับ อืม แซ่บแซ่บ โอ้ยพี่น้องเลย คักก็ได้เนี่ย ก็จิบเข่า ใส่มาหล่น พี่น้องเอ้ยบ่อยากว่า นี่ยังซ้ำนี่ <laughs> โอ้ยแสบครับพี่น้องเอ้ยมามาครับพี่น้องมา แสบเหมือนกัน
แล้ว
จำจำ อืมเอ้ย
อ่ะ
อืม อืม
ขึ้นมาได้ตรงนี้
อืม อืม
อืม
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
อร่อย
กินยัง
ยัง อร่อย
อืมอร่อยน้องเรียกว่าอร่อยพี่น้อง อืม เอาวะพี่น้องบ้านเนี่ย เริ่มเลยพี่น้องเบิดแล้ว บ่มีแนวจีอันนี้บ้าน เส้นหงเบิดแถบทุกทอนเลยพี่น้อง
อืม
อ่า สุดยอด คุยจะคำพี่น้อง อื้อหือ ปากก็ยังเขากันดีครับพี่น้องครับ ปิ่งกินก็ตำหงโอ้ เอ้า บ้านนี้ก็ พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยครับพี่น้อง
เอา
อ่ะ ลาพี่น้องไปเสมอลูกเนาะ เดี๋ยวอัน เอาครับพี่น้องก็มันเบิดแล้วนะครับพี่น้องเบิดแล้วอ่ะ ตอนแรกก็เป็นอันว่าอิ่มแต่ลูกสาวอาจจะยัง บ่ท่านอิ่มครับผมแต่ว่าก็สิลาพี่น้องไปสมิก่อนเพราะว่า มันบ่มีอีหยังกินแล้วครับพี่น้องเบิดแล้ววันต่อ เอ้าตอนแรกก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผมมักก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์ครับผมก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตาเล่าเขยส่วย channel นำเด้อครับผมจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของตาเล่า อ่าจะมีการกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนเพิ่นว่าพี่น้องแจ้งเตือนทึ่งๆเลยพี่น้องเด้อเออกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพราะว่าหามันหาพี่น้อง อยากเบิ่งอ่าคลิปใหม่ล่าสุดของทาราจะได้แจ้งเตือนให้รับชมก่อนหมู่ครับผมอ่ะมื้อนี้ทาราก็ขอบคุณพี่น้องสู่ขู่สกลจีเป็นกำลังใจให้ทาราเขยส่วย channel ครับผมมื้อนี้ทาราเขยส่วย channel กะน้องมะลิกะลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ